3 ปัจจัยช่วยให้ฝ้าจางหน้าใสในซัมเมอร์นี้ซัมเมอร์นี้แดดแรงจริงๆนะคะ หลายคนมีฝ้าอยู่แล้ว มันยิ่งกระตุ้นให้ฝ้าเข้มขึ้นหน้าหมองได้ เรามาตามกันค่ะว่า 3 อย่างนี้ต้องทำอะไรบ้าง ข้อแรกเลยให้โฟกัสเรื่องของครีมกันแดด อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าครีมกันแดดจะช่วยป้องกันผิวเราจากแสง UV แต่ทีนี้จะเลือกยังไงมี SPF มากมายเลย บอกเลยนะคะว่าเลือกสูงไว้ก่อนเลย SPF 50 PA 3บวกจะได้กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้า ถ้าเลือก SPF ต่ำๆ ประสิทธิภาพในการกันแดดไม่พอค่ะกับแดดร้อนๆเมืองไทย วิธีการทาสำคัญเช่นกันนะคะ มีกันแดดดีแล้วแต่ทาผิดวิธีหน้าก็ยังหมอง ฝ้าก็ยังขึ้นค่ะ วิธีทาถ้าใช้แบบครีมแบบนี้ให้ทา 2 ข้อนิ้วชี้เต็มๆนะคะ แบบนี้เลยบีบครีมเยอะๆเลย โดยเกดจะแบ่งทาทีละครึ่ง ครึ่งแรก 1 ข้อนิ้วทารอบแรก อีก 1 ข้อนิ้วทาทับตามเป็นรอบที่ 2 เพราะผิวของเรามีรอยหยัก ถ้าเราทา 2 รอบแบบนี้มันถึงจะครอบคลุมทุกพื้นที่และกันฝ้าได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพค่ะ ถ้าใครเป็นฝ้าและต้องออกแดดด้วย เกดเน้นย้ำนะ ต้องพกครีมกันแดดออกไปด้วยนะคะ ทาซ้ำระหว่างวันทุก 2-3 ชั่วโมง อันนี้จำเป็นมากๆเลย จะได้ช่วยป้องกันผิวเราจากฝ้าได้ด้วย 2 ค่ะ อย่าปล่อยให้ผิวแห้ง หลายคนเนี่ยเห็นว่าหน้าร้อนทาอะไรก็เหนียวทาอะไรก็เหนอะหนะผิว ก็เลยจะทิ้งเลยไม่ทาบำรุงใดๆทั้งสิ้น เพราะทาแล้วหน้ามันมันๆเพราะอะไรรู้ไหมคะ ถ้าเราเลือกแบบชนิดครีม แล้วใส่ส่วนผสมที่มีน้ำมันเยอะๆ ทาเข้าไปเท่าไหร่มันก็ยิ่งกองหน้าผิว ทีนี้ถ้าหน้าร้อนเหนียวเหนอะหนะขนาดนี้ให้เปลี่ยนครีมบำรุงของคุณเป็นเนื้อเซรั่ม เพราะเซรั่มยังมีสารสกัดที่เข้มข้น มีการที่ซึมไว จะไม่เหนียวไม่กองหน้าผิว แล้วคุณก็เลือกสารสกัดที่ใส่อยู่ในเซรั่มเนี่ยลดเม็ดสีเมลานิน เพื่อช่วยในการลดฝ้ากระจุดด่างดำ เกดแนะนำนะ ตัวเด็ดๆก็คืออัลฟาอะบูติน รากชะเอมเทศ พวกนี้เด็ดมากๆ ถัดมาก็คือในเรื่องของมอยเจอไรเซอร์ก็ยังต้องดูอีกเช่นกันว่าเซรั่มนั้นมีการเติมน้ำให้ผิวไหม ผิวเราจะได้ไม่แห้ง สังเกตไหมว่าถ้าคนไม่ทาบำรุงเลย แล้วปล่อยไปโดนแดดกลางแจ้งหนักๆ ผิวเราจะแห้ง ผิวเราจะกร้านค่ะ เหมือนอะไร เหมือน กล้วยตาก ปลาแห้ง คุณเห็นไหม เนื้อแดดเดียว ตากแดดแป๊บเดียวน้ำระเหยหมดเลย เนื้อแดดเดียวแห้งเลยใช่ไหมคะกล้วยตากก็ใช่ด้วยดำด้วยคล้ำด้วยแห้งด้วย นี่แหละค่ะ ผิวเราก็เช่นกันยังต้องการการบำรุง แล้วก็เติมน้ำให้ผิว เติมน้ำให้ผิวเสร็จ ทาเซรั่มเสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืมนะคะ ครีมกันแดดต้องทาตามเป็นขั้นตอนสุดท้ายและข้อที่ 3 นะคะ การทาครีมทุกชนิดทุกอย่างไม่สามารถกันแดดได้ 100% หมอไหนก็บอกเลยนะคะว่าไม่สามารถกันแดดได้ 100% สิ่งที่เราจะต้อง ทำควบคู่กันไปเลยคือ หาอุปกรณ์ป้องกันแสงแดด ถ้าคุณจะต้องเป็นลุยกลางแจ้งกลางแดดกลางทะเลแบบนี้นะคะ หมวกปีกกว้าง แว่นตากันแดด ร่มค่ะ แล้วก็พยายามเลี่ยงแสงแดดช่วงที่แดดจัดๆก็คือ 10 โมงเช้าถึงบ่าย 3แดดเช้าๆเนี่ยดีๆอย่างเงี้ยได้ไหมได้นะคะ เพราะว่าเราจะได้รับวิตามินดีมาบำรุงเรื่องของกระดูกอะไรต่างๆ ที่มีความจำเป็นด้วย แต่ถ้าแดดเปรี้ยงๆแบบนี้คุณออกไปลุยเต็มที่แน่นอนหน้าคล้ำฝ้าขึ้นผิวไหม้แล้วเกิดมะเร็งผิวหนังได้ ถ้าไม่ได้ป้องกันผิวจากแสงแดดค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ว่ากันแดดอะไรที่มันจะทาแล้ว บางเบาไม่อุดตันผิวล้างออกง่าย เข้าได้ทุกสีผิว นี่เลยเกดแนะนำเลยนะคะ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA 3+ ตัวนี้เป็น Physical Sunscreen ด้วยมีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสงคือทาปุ๊บ ออกแดดได้เลยไม่ต้องรอ แล้วก็ยังทาซ้ำระหว่างวันได้ คนที่มีผิวแพ้ง่าย คนที่มีสิว คนที่ตั้งท้องตั้งครรภ์ให้นมบุตรใช้ได้ค่ะ เพราะว่าตัวนี้เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายด้วย ตัวเนื้อก็คือจะเป็น BB หมายถึงเป็น 4 in 1 มีทั้งบำรุงกันแดด 50 เท่า makeup base หน้าใสและรองพื้นเกรดพรีเมียม เนื้อจะเป็นสีเนื้อแบบนี้นะคะ เข้าได้ทุกสีผิวลูบปุ๊บเนียนปั๊บซึมไวเกลี่ยง่าย นี่เลยค่ะ ไม่ทำให้เกิดสิวอุดตันผิวด้วยนะคะ ในขนาดใหญ่บึ้ม 100 กรัม ต้องบอกเลยใหญ่เท่าหน้าเลยนะคะ นี่เลยใหญ่เท่าหน้า ทากันได้เป็นเดือน อย่าลืมทาหน้าแล้วทาคอด้านหน้าด้านหลังตรงนี้ด้วย เพราะว่ากระเวลาเกิดมันเกิดได้หมดเลยนะคะ ตามลำคอก็ได้ และตัว ถัดมาที่เกดจะแนะนำก็คือลดเม็ดสีเมลานินด้วยการบำรุงเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนี่เลยค่ะ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้ช่วยลดเม็ดสีเมลานินจาก alpha arbutin Glycyrrhiza รากชะเอมเทศ และ tranexamic acid ส่วนตัวที่เติมน้ำให้ผิวจะมี saccharide isomerate นะคะ ช่วยกักเก็บน้ำได้ถึง 72 ชั่วโมง มีไฮยาลูรอน Wrinkle Fill ลดริ้วรอย เติมคอลลาเจนให้ผิวด้วย ผิวจะได้ยืดหยุ่นแล้วก็กระชับค่ะ ส่วนคนที่แพ้สารมาเกดแนะนำตัวนี้เลยนะคะ เซรั่มจะช่วยลดอาการแสบแดงเวลาออกแดด และฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ โดยใช้เช้าเย็นร่วมกับการทาครีมกันแดด และแนะนำนิดนึงว่าสำหรับคนที่เป็นฝ้าถามเข้ามาเกดมีชุดดูแลฝ้านะคะ 3 ชิ้น 3 ขั้นตอน เซรั่มลดฝ้าบีบีกันแดด และสบู่ ที่จะช่วยดูแลผิวอย่างปลอดภัยไร้สาร มีรีวิวจากผู้ใช้จริงมากมาย ใช้แล้วพึงพอใจ ช่วงนี้โปรสงกรานต์รับฟรีด้วยนะคะ ผ้าขนหนูนาโนผืนใหญ่นุ่มๆ ของมีจำนวนจำกัด ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ